พ่อแทบตายเนี่ย ขอ
คือเพราะแต่ละคนทางเลือก ฐานะทาง
ต้องขอขอบคุณทางกสศนะคะ พบว่า
วันก่อนก็เป็นตัวแทนอาทิตย์ที่แล้วก็ไปรับมอบทุนการศึกษาจาก
และเลือกใหม่แล้วก้าวต่อไปขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จ
ผมรู้สึกดีใจครับที่คนภายนอกให้โอกาสและเห็นความสำคัญของพวกผมครับถึงพวกผมจะอยู่ข้างในเป็นเด็กศูนย์ฝึกแต่เขาก็ยังให้โอกาสพวกผมได้โชว์ความสามารถของแต่ละคนครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ดีใจกับลูกๆนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับในการได้เรียนนะครับศึกษาจบในระดับที่ลูกๆเนี่ยเขาได้ตั้งใจไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย
ความรู้สึกสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้คือต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายเนาะไม่ว่าทางมูลนิธิปัญญากัลป์แล้วก็ทีมงานกสศแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในตัวจังหวัดเราแล้วก็ภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมนะครับตรงนี้คือรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยเพราะว่าเด็กที่อยู่ข้างในกับเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษานะครับในส่วนตัวผมเองก็ดูแลเด็กที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วซึ่งก็เป็นมิติหนึ่งที่เกิดขึ้นมาที่จะให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้นะครับที่จะได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็อยากให้มีปีละครั้งถ้ายังมีภาคีเครือข่ายที่เข้ามาดูแลตรงนี้จะเป็นความภาคภูมิใจของเด็กและเยาวชนที่จบการศึกษาในแต่ละปีเนาะ
กิจกรรมมอบวุฒิเนี่ยเอาจริงๆคือรู้สึกปลื้มนะปลื้มใจแทนเด็กๆก็คือ ในฐานะที่เขาเป็นเด็กในศูนย์ฝึกเนาะเป็นเด็กเยาวชนที่อาจจะเคยก้าวพลาดแล้วครั้งหนึ่งเขาก็เคยอยู่นอกระบบการศึกษาแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะหลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ยค่ะมีหน่วยงานมีองค์กรที่หยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการศึกษาแล้วก็การประกอบอาชีพให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันรู้สึกยินดีแทนเด็กๆอะค่ะที่ถึงแม้ว่าเขาเป็นส่วนเล็กๆอะแต่หน่วยงานยังเห็นคุณค่าแล้วก็ให้โอกาสเขา
สำหรับการมอบวุฒิในวันที่เด็กๆได้รับวุฒิการศึกษา นะคะเราอยากให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ถึงสังคมที่ให้โอกาสเด็กๆนะคะมีบุคคลภายนอกพร้อมที่จะให้โอกาสเด็กๆอยู่เสมอนะคะเด็กๆได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อเข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึกได้เรียนหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสามัญและสายวิชาชีพซึ่งเรามีภาคีเครือข่ายที่เข้ามาช่วยเราในการจัดการเรียนการสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นกศน.หรือศูนย์การเรียนเซนต์ยอนมอสโกในส่วนของสามัญนะคะในส่วนของวิชาชีพเราก็มีผู้สนับสนุนหลักอย่างวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะและศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเด็กๆกว่า100ชีวิตนะคะในวันนี้ที่มารับวุฒิบัตรนะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้มีความภาคภูมิใจในตนเองเห็นถึงศักยภาพของตนเองนะคะในขณะเดียวกันเด็กๆก็จะได้รู้ว่าสังคมและบุคคลภายนอกพร้อมที่จะให้โอกาสเด็กๆละครเรื่องนี้มาจากบทประพันธ์ของนักเขียนรางวัลโนเบลของอังกฤษนะคะชื่อเรื่อง Lord of the Fly นะคะชื่อในภาษาไทยเนี่ยไปพิมพ์เป็นหนังสือด้วยนะคะชื่อวัยเยาว์อันสิ้นสูญนะคะแต่อาจารย์มีการมาปรับเปลี่ยนนะคะชื่อเรื่องว่าผาฝันในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณทางกสศนะคะกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่สนับสนุนโครงการดีๆนี้ให้กับกรมพินิจนะคะชื่อโครงการนะคะคือโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา7กิจกรรมหลักนี้เป็นการสานฝันปันโอกาสให้กับเด็กๆในกระบวนการยุติธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ครูจะกลายเป็นนักจัดการเรียนรู้นะคะครูมีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะอันนี้คือการสานฝันปันโอกาสอย่างแท้จริงค่ะ
เพื่อสักวันหนึ่งเธอจะรู้สึกอ่อนล้าคิดถึงบ้าน เพื่อสักวันหนึ่งเธอจะหิวโศกหมดหวัง มากด้วยคำถาม เพื่อถึงเวลาเธอต้องข้ามผ่านบทเรียนที่ใครเขียนก็ตามเพื่อสิ่งที่รักฉันจะยิ้มสู้หยัดยืนด้วยพลัง หยัดยืนด้วยพลัง หยัดยืนด้วยพลัง